สวัสดีค่ะ In Cosmetic Asia 2012 ยินดีต้อนรับค่ะ ซึ่งงานในปีนี้นะคะ เราจะจัดกันที่ไบเทคบางนาในวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคุณเกศมณีเลิศกิจจา นายกสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางแห่งประเทศไทย มาร่วมพูดคุยกับเราเกี่ยวกับงาน In Cosmetic Asia 2012 เราไปคุยกับคุณเกศมณีกันเลยดีกว่าค่ะ
คนที่เขาไม่ได้ เป็นผู้ผลิต หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเขามางานนี้เนี่ย เขาคงไม่ได้ประโยชน์อะไรจากงานนี้ แล้วก็ไม่มีของจะให้เขาช็อปกลับ คนไทยไปไหนชอบขอให้ได้ช็อปกลับ คนที่จะน่าไปงานนี้เนี่ยนอกเหนือจากผู้ผลิตแล้วเนี่ย ยังเป็นคนที่มีแนวความคิดว่าอยากจะทำเครื่องสำอาง หรือว่าอยากจะ เอาอันนี้เป็นอาชีพ
อืม
ก็น่าจะมารู้ว่า มันมีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆ
อืม
แล้วเวลาเราจะให้ใครมาเป็น OEM ให้เราหรืออะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
อย่างน้อยเรามีไอเดียละจะบอกว่า เราอยากได้เงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้มันจะง่ายต่อเขา R&D ของโรงงานต่างๆ ไปเพื่อไปเรียนรู้ว่า มีวัตถุดิบอะไรใหม่ๆ ในแวดวงของ R&D ก็จะรู้ว่าโอเคนะ ถ้าอยากได้อะไรที่แปลกๆใหม่ๆ ก็คืองานนี้
อืม
สมมุติว่ามี สารที่ทำให้หน้าขาวได้
ค่ะ
นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันคือดีมาก
อืม
แต่มันมีข้อด้อยบางประการ อาจจะอันที่หนึ่งอย่างวิตามินซีเนี่ยสีเปลี่ยน
อืม
เอ๊ะเขามีอะไรใหม่ไหมที่ทำให้สีไม่เปลี่ยน
ใช่ อืม
หรือว่าอาจจะเป็นว่า ในลักษณะว่าในส่วนผสมนี้ถ้ามีความเป็นกรดด่างที่ไม่ถูกต้อง มันจะโชว์ไฮโดรควิโนนออกมา มีตัวอื่นไหมที่จะไม่ก่อเปิดปัญหาอันนี้ให้ก็ต้องไปตอบโจทย์ของอย.
อืม
ก็จะเป็นลักษณะ
การส่งออกการเติบโตในตลาดเครื่องสำอางในเมืองไทยการเติบโตก่อน มีแนวโน้มขึ้นเรื่อยๆไหมคะหรือว่าคงที่แล้ว
สำหรับการส่งออกของเราในปีที่แล้วอยู่ที่ 140,000 ล้านบาท
อืมอืม
โตอย่างมากนะคะ การที่ AEC เข้ามาเนี่ยหมายความว่าเรารวมตลาดเป็นหนึ่ง
อืม
นะคะ ฐานผลิตก็ขยาย
อืม
มีการโยกย้าย นะคะโรงงานนะคะ แล้วก็ไปที่ที่เหมาะสม คือต้องเตรียมรุกเตรียมรับให้ดี
อืม
นะคะ เหมือนกับว่า โลกมันเปิดอะไม่มีพรมแดนนะคะการเปิดเสรีทางการค้าเนี่ยเท่ากับว่าเหมือนกับเราสมัยก่อนขายอยู่บ้านเดียวนะคะ
อืม อืม
พอเปิด AEC ปั๊บเนี่ยเสมือน10ประเทศนี้เนี่ย รวมกันเป็นหนึ่งประเทศ
อืม
แล้วมีจังหวัด ประเทศไทยจังหวัดลาวจังหวัดเวียดนามมันจะเข้ามางั้น เพราะการผลิตเนี่ยแน่นอนมาตรฐานคุณต้องมีการแข่งขันจะรุนแรง แต่ในคำว่าโลกเปิดปั๊บเนี่ยแน่นอน มันจะแค่กำหนดว่าค้าขายในอาเซียนอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ละ มันก็จะต้องเป็นการที่ค้าขายจากนอกอาเซียนก็เข้ามา เพราะฉะนั้นนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆนะคะที่จะต้องทำขึ้นมาคือให้ดีให้โดดเด่นนะคะ ต้องมีขึ้น การที่ In Cosmetic ปกติแล้วเนี่ยเขาจะเคลื่อนย้าย 2 ปีจัดครั้งหนึ่ง แล้วย้ายประเทศไปเรื่อยๆ แต่ว่าเรามีการเจรจาแล้วก็คุยกันนะคะให้มาจัดที่ประเทศไทย ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าในอาเซียนแล้วเนี่ยประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งขายได้มากกว่าเขาเพื่อน คือแทนที่คนไทยที่จะไป ตามงาน In Cosmetic ในต่างแดน มันจะไปได้ในจำนวนที่จำกัด แต่ถ้าเราสามารถจัด In Cosmetic ในประเทศไทยได้ จะทำให้คนไทยที่เป็น R&D คนที่คิดสูตรนะคะ หรือแม้แต่คนที่อยากจะมีอาชีพ อยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะเรียนรู้ว่าโลกของเครื่องสำอางมันไม่มีการหยุดไงฮะ มันมีการพัฒนาตลอด ถ้ามางานนี้ คุณก็ก้าวทัน การพัฒนา เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นศูนย์รวมของผู้รู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารใบๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันเอื้อต่อคุณมากๆเลย
ถ้าอยากฟังคุณเกศมณีเพิ่มเติม ไปพบกับเราได้ที่งาน In Cosmetic Asia 2012 ในครั้งนี้ค่ะ งานจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาในวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้ ติดตามข่าวสารของงานเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ค่ะ แล้วพบกันที่งานนะคะ สวัสดีค่ะ